รายงานผลการพัฒนาผลงาน หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม โรงเรียนบ้านหนองแวง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านหนองแวง ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านหนองแวง ตำบลหนองแวง อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน และมีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ปัจจุบัน บริหารสถานศึกษาโดย นางนฤมล พรหมทา ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ การพัฒนานวัตกรรม Nongwaeng App ระบบบูรณาการสื่อการเรียนรู้ตามรูปแบบโรงเรียนสุจริต มีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อพัฒนาระบบบูรณาการสื่อการเรียนรู้ตามรูปแบบโรงเรียนสุจริต เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี เก่ง และมีความสุข สภาพปัญหาก่อนการพัฒนา จากการจัดการเรียนการสอน พบว่านักเรียนขาดการทบทวนความรู้นอกห้องเรียน นักเรียนส่วนใหญ่ใช้เวลาหลังเลิกเรียนในการเล่นสมาร์ทโฟน เล่นเกม และสื่อโซเชียล โรงเรียนขาดการพัฒนานวัตกรรมสื่อการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ ขาดการบูรณาการเนื้อหาในรายวิชา ขาดสื่อในลักษณะมัลติมีเดีย เพื่อใช้สอนเนื้อหาตามหลักสูตรแกนกลาง ขาดสื่อมัลติมีเดียที่ส่งเสริมการเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา สถาบันครอบครัวและชุมชน ไม่มีส่วนร่วมในการกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ผู้ปกครองและนักเรียนขาดกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกัน จากสภาพปัญหาที่กล่าวมา โรงเรียนบ้านหนองแวง ได้พัฒนานวัตกรรม Nongwaeng App ระบบบูรณาการสื่อการเรียนรู้ตามรูปแบบโรงเรียนสุจริต ภายใต้รูปแบบการบริหารสถานศึกษา หนองแวงโมเดล และรูปแบบโรงเรียนสุจริต โดยนำวงจรควบคุมคุณภาพ พี ดี ซี เอ มาใช้ในการดำเนินงาน การพัฒนาแอปพลิเคชัน ทางโรงเรียนเลือกใช้โปรแกรม Thunkable X ซึ่งสามารถสร้างแอปพลิเคชัน ให้ใช้งานได้ทั้งบนสมาร์ทโฟนและเว็บเบราว์เซอร์ ซึ่งในแอปพลิเคชันได้รวบรวมสื่อการเรียนรู้ เกมการศึกษา เนื้อหาตามหลักสูตรแกนกลาง เนื้อหาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเนื้อหาตามหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา มีการเชื่อมโยงลิงก์ไปยัง YouTube และเพจ Facebook ของโรงเรียน มีลิงก์เชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์ต่างๆ เช่น เว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เว็บไซต์สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา เว็บไซต์ ดี แอล ที วี เป็นต้น โดยโรงเรียนได้นำแอปพลิเคชันที่พัฒนาแล้วไปใช้สอนนักเรียนกลุ่มทดลอง เก็บรวบรวมข้อมูลและสรุปผล โดยมีผลการประเมินเป็นที่น่าพอใจ ทางคณะกรรมการได้นำข้อดีและข้อด้อยมาปรับปรุงแก้ไขจนเสร็จสมบูรณ์ จากนั้นโรงเรียนได้นำแอปพลิเคชันไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนจริง ดังนี้ หนึ่ง นำไปใช้จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการในระดับชั้นอนุบาล และชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่หก สอง ติดตั้งแอปพลิเคชันให้กับผู้ปกครองที่สนใจ เพื่อใช้สอนบุตรหลานในช่วงเวลาหลังเลิกเรียนหรือเวลาว่างและวันหยุดเป็นต้น สาม เผยแพร่นวัตกรรมไปยังโรงเรียนเครือข่ายและทางสื่อออนไลน์ สี่ ทำการวัดและประเมินผลการใช้นวัตกรรม ผลงานที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงาน หนึ่ง นักเรียนมีความสนใจและกระตือรือร้นในการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น สามารถเรียนรู้ด้วยตัวเอง และทบทวนเนื้อหาได้อย่างสะดวกและมีประสิทธิภาพ มีเจตคติที่ดีในการเรียนรู้ทุกรายวิชา ครูมีนวัตกรรมที่เป็นศูนย์กลางการรวบรวมสื่อในการจัดการเรียนการสอน สามารถออกแบบและจัดการเรียนรู้ได้ทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา สร้างรูปแบบการศึกษาตลอดชีวิตให้กับผู้เรียน สาม ผู้บริหารมีนวัตกรรมที่ใช้ในการบริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมกับชุมชน ประสานความร่วมมือในการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สี่ สถานศึกษา มีนวัตกรรมที่มีเนื้อหาการเรียนรู้ตามหลักสูตร มีสื่อที่ส่งเสริมการเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา เพื่อใช้จัดการเรียนการสอน เผยแพร่ และเป็นต้นแบบในการพัฒนานวัตกรรม ห้า สถาบันครอบครัวและชุมชน มีสื่อที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้สถาบันครอบครัว มีความใกล้ชิดและอบอุ่นมากยิ่งขึ้น หก นักเรียน ครู ผู้ปกครองและชุมชน มีความพึงพอใจต่อการดำเนินงานอยู่ในระดับดีมาก โดยหลังจากการใช้นวัตกรรม มีข้อเสนอแนะและแนวทางการพัฒนาคือ ควรเพิ่มเนื้อหาในแต่ละรายวิชาให้มากยิ่งขึ้น และเผยแพร่ทางสื่อออนไลน์อย่างต่อเนื่อง จากการพัฒนานวัตกรรม Nongwaeng App ระบบบูรณาการสื่อการเรียนรู้ตามรูปแบบโรงเรียนสุจริต เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทำให้เกิดผลการดำเนินงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ นักเรียนมีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คะแนนเฉลี่ยรวมความสามารถทั้งสองด้าน สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ นักเรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คะแนนเฉลี่ยรวมความสามารถทั้งสองด้าน สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมโครงงานสร้างสำนึกพลเมือง ระดับประถมศึกษา ในการนำเสนอผลงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้และประกวดแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก Nongwaeng App เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถใช้งานได้ทั้งบนสมาร์ทโฟนและเว็บเบราว์เซอร์ นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ครูมีการพัฒนาสื่อการสอนอย่างเป็นระบบ ผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านหนองแวง หวังเป็นอย่างยิ่งว่า นวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นนี้ จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียน ครู สถานศึกษาและผู้ที่สนใจ ในการใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป ขอขอบพระคุณครับ
หนึ่งสองสามเยี่ยมมากยิ้มหน่อย
เยี่ยม เอ่ออันนี้ตัวอะไรคะ ขอไข่ ขอไข่หมดหรือยังเอ่ยหมดหรือยังคะ หมดแล้วเหรอ โอ้โห
เก่งมากเลย ถูกไหมถูกไหม
ถูกไหมคะ
อ่าถูกไหมตัวเอง
ไหนคะ Rabbit อ่าเราจะเอา one two three four one ใส่ตรงนี้เข้าไป ต่อไปรูปภาพที่สามเป็นรูปภาพอะไรคะ ภาษาอังกฤษ
C อะไรนะ Seahorse นะ Seahorse น่าจะตรงกับรูปที่ไหนนะ Picture one two three four five Picture อะไรดี Picture อะไรนะ Picture four
อันนี้เหรอ ห้ามจับนะคะ อันสุดท้าย ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามา
แล้วก็ลากไปเลยนะครับเวลาเล่น
นาฬิกาบอก
นาฬิกาบอกว่า เวลาก็ตัว ตัว แล้วก็ อ่า อ่า คำต่อไป
ใส่มาตราตัวสะกดตัวนั้น เช่นคำว่าพริกอยู่ในมาตราตัวสะกดอะไรคะพริก แม่โกแม่อะไรคะแม่โกก็คือตัวไหนเป็นตัวสะกดคะนักเรียน อ่าดึงยังไงดีเนี่ยพริกตาดูเห็นมุมดึงลงมาครับเห็นไหมคะเนี่ยดึงลงมาก็พริกกอไก่คำว่ามดมาตราตัวสะกดแม่ไหนคะ แม่แม่อะไรคะแม่กดตัวไหนเป็นตัวสะกด ดอเด็กอ่าเราก็ดึงคำว่ามดลงมาใส่อ่าตัวชื่อมาตราอ่าดอเด็กอย่างนี้